ผม
น้องแอนเนี่ยมันนี่เลย
Dance&Din วันนี้เราจะไป
กางเต็นท์เย้
เย้
นั่นเลยแล้ว
ได้ผลิตแล้ว
เนี่ยมันนี่
วันนี้เราจะไปแคมปิ้งที่
เออ ที่ไหนอะตรงนี้ได้
เป็น ที่
แต่ว่านี่เราไปทุกคนจ้า
ที่ไหน
ไม่ไงเผื่อนไปโบกว่าเรามาเผื่อนอะโบกไม่ก็ไม่มา
ที่ไหน
ที่ไหนอะมึงแดง
ที่
มือลูกมือลงกินนุ่มเลยแต่ไม่ลงกินนุ่ม
นครนายก เฮ้ย เราอยู่ไหน ฮะ
โลตัส
โลตัส วันนี้เราแวะโลตัส นี่ แวะโลตัส ฮะ
ติ
ฮะ
ติ
มัน ยังไปเข้าโลตัส
เหมือนอะ
เนี่ยคนตอนนี้เราก็กำลัง
ซื้อของ
หาเนื้อเราจะได้เอาไป ทำชาบู
เธอ
เราจะเอาเนื้อกลับไปทำชาบูบอกนะ
ได้
เราจะเอาเนื้อกลับไปทำชาบู
จ้า
เนี่ยตอนนี้เราก็
ของ น้องแดนแต่ไปตอนขึ้นรถได้เลยไหมอะ
ฮะ
แต่ไปตอนขึ้นรถ ฮะ
บอกเลยไก่
เดี๋ยวเราตัดไปตอนที่ขึ้นรถนะไป
ทุกคนครับเราเจอไอติม1 บาทใช่ไหมดิน
เจอไอติมบาทเดียว
ใช่
อร่อยมากเลยอ่ะชนชนอือ ชนอือ
1 บาท เอาละนะคะทุกคนตอนนี้เรา เอาเป็นหนึ่งอ่ะ ตอนนี้เราก็ ร้านนี่แหละมั้ง โอเคเดินไป ก่อน
ไปไป ของลอกการบ้านพรุ่งนี้ก็ไม่ได้ เป็นว่าไปกินข้าวกันไหม
นะ งั้นก็กินข้าวเสร็จแล้ว ครับตอนนี้เราก็ถึง
ว่าจะถึงนานเกินเลย
เฮ้ย ตอนนี้ก็ถึงแล้วนะลงรถอ่ะ
ถึงแล้ว ใช่ไหม
โอ้ 2 ชั่วโมง
หลับไปแล้วเหรอ
อย่าง
ยังไม่หลับหรอก
สว่างใช่ อ่ะถ่ายรูปแล้ว
ได้รูปละ
ถึงแล้ว เนี่ยทุกคน แป๊บเดียว
ยังไม่สนิทเลยวันนี้เราไปกางเต็นท์นะ ไป ไป ไปกางเต็นท์ ตอนนี้เราก็กำลังไปกางเต็นท์กันแต่เขาใช้รถเข็นฟรีด้วยนะเนี่ย โอเคไป ไปแดน ไป ไปกันไปตรงนู้นนะ ป่านะโอเคไป คนเยอะมากเลย กว่าจะมาถึงนั่นเนี่ย ป๋าไปไหนน่ะ ป๋าแต่ถ้าอยู่ใต้ต้นไม้กลางคืนน่าจะไม่รอดนะ
ฮะ
ไปที่อื่นไหม
อย่าตรงไหม เขาทำไมดีไหมลูก
ยังอยู่ ไม่ได้เดี๋ยวตอนกลางคืนเดี๋ยว
แต่
ไม่เอาดีกว่า
ฮะ
ไม่เอาดีกว่า
มันเพื่อไม่เข้าใจ พอขึ้นเพื่อ
คุณครูเคยสอนแล้วว่า
ฮะ
คุณครูเคยสอนแล้ว
ว่า
ถ้าอยู่ใต้ต้นไม้จะมีออกซิเจนมันไม่ดีออกมา
อ๋อมันมีคาร์บอนไดออกไซด์ไหมลูก ฮะ
หนูไม่ให้อยู่
พออยู่ใต้ต้นไม้จะมีคาร์บอนไดออกไซด์เหรอไม่ปื้อไม่ปื้อหรอกไม่ปื้อไม่ปื้อ
ไม่เอา
ไม่ปื้อ คุณครูเคยสอนแล้วอยู่ใต้ต้นไม้ไม่
ไป
ไปได้ไปถ่าย คนบรรยากาศมันจะเป็นอย่างเงี้ย แต่ ตรงนู้นน่ะมันจะมี แม่น้ำ เล่นน้ำ นะ เดี๋ยวจะไปจองที่กลางเต็นท์นะครับ ของเนี่ยตรงเนี้ย ตรงนี้เลยร่มๆเกือบกล้อง
คุยกับเพื่อน
ฮะ กางเสร็จแล้วใช่ไหมดิน มาดิดู สวยมาก
สวยมากเหงื่อออกแต่แตก
ดูสิกางเต็นท์แล้วเป็นไง
ไปยกกัน
ฮะ
อ๋อนี่มีอีกเอ็มก่อนเลย
แต่กล้องดิ้น
น้องแดนบังก็ได้นะ บัง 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 บังก็ได้นะเนี่ยบังปุ๊บแบบเนี้ย ร้อน
ไม่ได้ซื้อมา อนุกเร็ว ไม่เคยมีไอ้นั่นเล่เดี๋ยวไอ้นั่นไปเล่ทีอะไรอ่ะ ไม่ได้เลย
ตอนนี้ก็กางเต็นท์เสร็จแล้วไหนมา เนี่ยเดี๋ยวพักสักแป๊บนึงนะคนเดี๋ยวว่าไงเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูนะ ครับตอนนี้เราก็ต้มไข่นกกาทาอยู่นะ อันนั้นคือเตาเมื่อ คลิปที่แล้ว ไม่รู้ ผมได้ถ่ายไหมเพราะว่า ตอนที่ถ่ายคลิปเนี้ย คลิปไปราชบุรียังไม่ได้ลงเลย ใช่ไหม <laughs> นี่เพลียแล้ว ตอนนี้ก็ต้มไข่แล้วครับรอ ป๋าไปซื้อนู่นนี่นั่นที่เซเว่นอีเลฟเว่น ต้มไป
มามีไปไหนอ่ะไอ้ป๋าไปไหนอ่ะ
เย่
อ๋อป๋าไป
นี่ครับตอนนี้เรากำลังทำกุ้งถังที่เบลหน่อยเร็วใช่ด้วยกัน ทุกคนมากินกุ้งถังกัน
เนี่ย
เป็น
อันทำมันเดี๋ยวได้ตั้งเนี้ยเร็ว
กุ้งถังกันเดี๋ยวนะ
นี่นะข้างในอ่ะ
또 다른 내가 하늘에 떠가는 비행기를 올려다보고 있겠지. 난 하늘을 보고 또 다른 나는 아래를 쳐다
เราย่างไว้มาเป็นโลนี่เอามาไหม
อันนี้ของหนู
ขอได้สวยกว่า เอาอีกไหม ขอหยิบเอามีนะขอกันเอาไม่หัว
สวยไหม
อะไรอะไร ชิมดูนะคน ผมอยากทำแบบใน TikTok อะที่เขาดึงออกมา ดึงไง อ๋อ เอาเลย
เอาเนาะ เนาะ
กินข้าวแล้ว ทุกคนเนี่ย
난 하늘을 보고 또 다른 나는
นั่นตอนนั้นมันกิน
쳐다보고 있겠지. 묘한 짜릿함 그 속에 머물다 보면 어느새 제주행 비행 신비한 세계로 나를 이끌고 거짓말처럼 하늘을 날면 어느새 제주 바다가 내게로 와 있네.
คนครับตอนนี้ผมก็อาบน้ำเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวผมขอชาร์จแบตก่อนนะทุกคนแบตกล้องเหลือน้อยมาก เอาไม่ชาร์จแบตให้น้อยตอนนี้มันก็ค่ำแล้วนะครับ น้องดิน นี่ทุกคนดูน้องดินดิ น้องดินออกมาเร็วเขาออกมาหมดแล้วเนี่ย ออกมาได้แล้ว เนี่ยเขากำลังจะกินกันคนเดี๋ยวเราจะกินชาบูกันนะ
กินหมี่ก่อน
อันนี้เรากิน
เสียดายเดี๋ยวบูด
กินหมี่กันทุกคน เนี่ยทุกคนดูตอนนี้ มืดมากเลย กล้องเทพไงเนี่ยกล้องเทพแต่ตอนนี้สว่าง แต่ต้องหาโหมดที่มันแบบ เนี่ยคนตัวนี้มืดมากเลยเนี่ย เนี่ยเห็นไหม น่าจริงๆตอนนี้มืดมาก แต่ในกล้องเนี่ยสว่างมาก
แม่มากเนี่ย
แต่มันไม่สามารถปรับ เอ้า ตกบ้าน เนี่ยตอนนี้มืดมากแต่ในกล้องสว่างมากดู นะใช่ไหมดิ ส่วนมากจะเป็นหมูกระทะชาบูอะไรนู่นนี่นั่นนะคน ก็คือก็ ดีแหละ เต็นท์นี่ใหญ่มาก เดินกลับแล้วเนี่ย ตอนนี้น้องดินก็ ไปเซเว่นนะทุกคน เอ้าเดี๋ยวกล้อง น้องดินไปเซเว่นทุกคน ก็เลยหาเดินเล่นคนเดียว ไปดูนู้นดีกว่า นั่นแหละ กองไฟอะ ไปดูกัน ชึบ นั่น สะดุด โอ้สวยนะเนี่ย เดินลงไปเดี๋ยว กลับอะ ชึบ ฮึบ มีหมาด้วยไม่รู้หมาใครคน นี่ก็อากาศเย็นดีนะทุกคน ผมมาช่วงเดือน ธันวาวันที่5ก็อากาศดี ดีมากๆเลย แบบ โอ้ยโคตรสวย โคตรสวยเลยกินนะ ชึบชึบ โอ้โหกินได้อย่างสวยอะ ไปถ่ายรูปดีกว่าลงไอจีสตอรี่ คนเดี๋ยวจะพาเล่นไปดูเต็นท์ที่ใหญ่มาก
คือไปแล้วเซเว่นมาเนี่ยไหนเซฟที่ไหนอะยังไม่เห็นเลย
ไปนะ มันก็ใหญ่นะ
เห็นแล้วตรงไหนเห็นตรงไหน แต่นั้นก็ใหญ่อยู่
เดิน
แต่นั้นเหรอที่ไม่เคยไปอ่ะ
ไม่ใช่แต่เนี่ยเต็นท์เนี่ยเดี๋ยวพาไปดู มันมีเต็นท์นึงใหญ่มาก ใกล้น้องนี่นะทุกคน มีเต็นท์นึงใหญ่มาก ใหญ่มากๆเลย
ค่นั้นเหรอ
อ๋อแบบนั้น
ไหนเต้นไหน อย่าวิ่งหนูเจ็บขาดู
แต่นี่ เป็น
เป็นไร
ระวัง นั่นไง
ก็เต้นธรรมดา
เป็นใหญ่มาก
ก็เต้นธรรมดา
จริงอ่ะ
เต้นธรรมดา
เป็นธรรมดา
ได้ ไหนเต้นใหญ่อ่ะ ไหนบอกว่าเต้นใหญ่
ฮะ
ไหนบอกว่าเต้นใหญ่
มันเต้นเห็ดโน่นโน่น
เอ๊ะเต้นอะไร
ฮะ
เต้นอะไร
นั่นไง นี่
เต้นอะไร
นี่
นี่เหรอ
นี่
มันใหญ่กว่านี้อีก
นี่
พาไปไหนเดี๋ยวลงทาง
เนี่ยโอ้โหนี่
โอ้ย บ้านโคตรยักษ์
ฮะ
บ้านโคตรยักษ์ ไหนจะไปเต็ม
<laughs>
หมาห้อง
มันดิ้น นู่นนู่น
โอ้ยเห็นแล้ว
นี่เป็น
ใหญ่ แบบ
เต้นเห็ดไหม เป็นไงติดไป
ไปแล้ว
เป็น
เร็วๆหน่อย เร็วๆหน่อยเหมือนวิ่งก็บอกว่าให้เดินเร็วๆไม่ได้เดินเร็วถึงนั่น
นี่นี่
ไอ้นี่
นี่มันดิ้น นี่รอเชือก คนตอนนี้เราก็ ต้มมาม่าหิวมาม่า เนี่ยให้น้ำมันแห้งหมดเลย มาม่าขอทิชชู่หน่อย ครับเดี๋ยวจะกินมาม่ากัน โอ้ นี่นะครับ มาม่า นะครับมาม่า เป็นมาม่ารสไข่เค็ม เป็นมาม่าของโอเคเฮอร์เบิล อ่ะไม่ใช่โอเคเฮอร์เบิล <laughs> โอเคมาโอเค ชิมมาม่า ก่อนชิม ทุกคนครับตอนนี้เราก็จะนอนแล้วใช่ไหมดิน
ใช่ นอนแล้วเนี่ย ขอกินยานอนกินยานอนหลับ
ทุกคน จะ ทุกคนครับอะไรนะ
กินยานอนหลับ
ไม่ต้องไปเรื่อย นอนแล้วนะครับทุกคน
ไว้แป๊บนึงอย่าเพิ่ง
จริง
มันติดอย่างนี้
นอนแล้วไปแบง
The next day.
ครับตอนนี้ก็เช้าแล้วนะครับโอ้ยยังออก เช้าแล้วใช่ไหมพี่
แต่ก่อนนั้นก็เดินกันนานๆนั่น
เช้าแล้วนะครับผมก็ ก่อไฟนะ
เช้า ฮะ เนี่ย
เดี๋ยวเรากินข้าวเช้ากันนะผมก็อาบน้ำแล้วนะเพราะว่าเปิดคลิปช้าไป ยังไม่เป็นไรหรอก ไม่ก่อไฟอะไรให้เสร็จก่อนนะ
เหลือปลา
ครับเดี๋ยวผมจะทอดไข่นกกระทาเห็ด
ไข่นกกระทาอย่างใหญ่
ปลามันน่ากินข้าวแมวเลย
ข้าว
อะไรเงี้ยเหรอ
เดือบเนี่ย
ผมเคยได้ใน
เมื่อกูได้เหลือไหม
หมดยัง หมดยังคะ ทอดอีกไหม
อร่อยไหม
น้องดิ้นเอาไข่ดาวใบใหญ่ไหมคะ
ไหน
เอาไหม
ไม่เอา
ไข่เล็กอะคะ เอาอีกไหมทอดอีกไหม ทอดอีกไหม
ไม่เอาไข่
แต่ที่มันไม่ได้ต้มข้าวต้มลูกปลากินกาอยู่
ไม่เอาแล้วใช่ไหมคะ
ก็ไม่ต้องนานนี่ก็ต้ม
เนี่ย ไข่จิ๋วหนึ่งสอง น้องดีนตอนนี้เราก็เก็บเต็นท์อยู่ใช่ไหม
ใช่ เต็นท์เรา
ก็ได้นู่นคน อยากเก็บคนเดียว
เราจะกลับบ้านแล้ว ตอนนี้ใกล้10 โมงแล้ว
ฮะ เก็บเป็นนะ
กลับบ้านแล้ว อืม บ้าน
ตอนนี้นอนเนี่ยทำไม
ฮะ
น้ำ
ไม่เอา คนครับตอนนี้เราก็กลับบ้านแล้วนะครับ
ใช
ใช่ไหม่ โอเคยังเจอกันคลิปหน้านะ โอ้ย
ใช่โอ๊ย
เจอกันคลิปหน้านะ
เออ
บ๊ายบายแล้วก็อย่าลืม
กดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะ
เจอกันคลิปหน้า
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย